เซเว่นอีเลฟเว่น รายการสแตม AEC สนับสนุนให้คนไทยเปิดมุมมองใหม่เที่ยวอาเซียนแบบสนุก
ครั้งนี้ก็จะมีภารกิจจะมาตามหาญาติ
พี่ไดมีภารกิจของพี่ไดผมก็มีของผมครับมาเที่ยวประเทศใน AEC สักครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบได้ความรู้ด้วยนะฮะสแตม AEC จากเซเว่นเนี่ยก็จะมีสถานที่ที่ต้องไปหรือว่าอาหารที่ต้องชิมเมื่อมาประเทศนั้นไม่งั้นจะบอกว่ามาไม่ถึง เหมือนเป๊ะ ภารกิจของผม
หลักสี่
หลักสี่เลยหลักสะ
เหมือนแล้ว นี่ก็จะเป็นการบรรยากาศนั่งเรือแล้วก็ดูว่าสองข้างทางสิงคโปร์เนี่ยสวยงามมาก
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับชาติมาเที่ยวครับจะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับอยู่กับแขกรับเชิญสุดสวยของเรานะครับพี่ไดไดอาน่านะฮะภารกิจของเราที่สิงคโปร์นะครับผมเนี่ยจะมาตามหาข้อมูลต่างๆในสแตม AEC ส่วนพี่ไดเนี่ยนะครับเป็นภารกิจที่เอื้อต่อผมมากคือมาตามหาญาติซึ่งญาติของพี่ไดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อคู่ของผม
ครับผม ใช่ก็ต้องมาติดตามดูกันนะคะว่าตอนจบระหว่าง อิคคิว แล้วก็ญาติของไดน่าเนี่ยนะคะทั้งสองคนจะลงเอยกันยังไงคะ
ดีตรงนี้แหละฮะผมชอบมากแล้วก็ภารกิจของผมต้องคืบหน้าไปทุกวันนะฮะเมื่อวานนี้เราได้ไปมีอะไรบ้าง เมอร์ไลออน นะครับแล้วก็อาหารนะฮะลักซา
ลักซา
นี่ตอนนี้ยังเหลือคำทักทายนะครับคำขอบคุณแล้วก็ชุดไอ้คำทักทายไม่รู้มีใครพูดได้ไหม
ซึ่งไอ้คำคำทักทาย
ยากมาก
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานที่ที่ถูกต้องเลยเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไชน่าทาวน์ที่สิงคโปร์นั่นเองนะคะที่ไชน่าทาวน์เนี่ยนะคะมีคนจีนอยู่เยอะมากแน่นอนเพราะว่าเป็นเมืองของคนจีนนะคะแล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ย
ครับ อ่า ถูก ครับ
ประชากรส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนจีนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสองคำนี้ง่ายมากๆเลยนะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำทักทาย
ใช่แล้ว ครับ
อ่านว่าหนีห่าว
อ่า accent ที่ถูกต้องคือ นี่หาวแล้ว
หนีห่าวดูปากไดน่านะคะหนีห่าวค่ะ
และอีกคำหนึ่ง
ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะแปลว่าขอบคุณค่ะพูดว่าเซี่ยเสียเซี่ยเสียก็คือสองคำนี้นั่นเองเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเราลองเดินดูรอบๆไชน่าทาวน์เนี่ยทุกคนพูดสองคำนี้ได้แน่นอน
ขอบคุณคือ จริงเปล่า
เธอเดินเลยเธอว่านี่ห่าว
นี่หาว
นี่ห่าวนี่ห่าว
นี่หาวมา
นี่ค่ะ
นี่ฮาวอ่า ไป ไปหาคนที่วัยรุ่นหน่อยเนี่ยมีวัยรุ่นไหม ตอนเช้ายังไม่มา
ไม่รู้วัยรุ่นยังไม่ตื่น
งั้นเราเดินไปดูในวัดเดี๋ยวแถวนี้มีวัดสวยๆเยอะเลยนะครับ
ค่ะภารกิจของเขาก็คือหาวัยรุ่นนั่นเองตอนนี้เราเข้าวัดกันดีกว่า
เชิญเลยแม่นางได
เนี่ยเราอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้วนะคะหรือว่า Buddha Tooth Relic Temple and Museum นั่นเองนะคะก็จะเป็นมีชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นพระศาสดาแล้วก็เจ้าแม่กวนอิม
ครับ ครับ อือ
และที่สำคัญเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยแล้วข้างบนสุดเนี่ยมีพระเขี้ยวแก้วอยู่
ครับ อ่า พระเขี้ยวแก้วนี้สำคัญยังไงพี่ไดครับ
พระเขี้ยวแก้วนี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาไปอัญเชิญ
ครับ
มาจากพม่ามาอยู่ที่นี่นะคะและที่สำคัญที่สุดสถูปเนี่ยนะคะใหญ่มากแล้วก็เคลือบด้วยทองคำกว่าร้อยกิโลกรัมที่ชาวสิงคโปร์เนี่ยนะคะเขาร่วมกันบริจาคมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า
อ่า ได้ครับตอนนี้กำลังทำพิธีกรรมเลยพี่ใช่ไหม
น่าจะเป็นการสวด
เออ
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
ครับ
ชั้นสองก็จะเป็นในส่วนของมีแกลเลอรี่ด้วยแล้วก็มี
อืม
hall ที่ให้คนไปสวดมนต์ด้วย
อืม
แต่เราขึ้นไปข้างบนกัน
ครับ นี่พี่ไดเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้คือ Prayers Well
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ธรรมะแล้วก็รู้สึกว่ามันยาก
อืม
เขาให้หยิบฟรีเลยแล้วก็ให้เราสามารถเอาไปอ่านได้แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ
นี่แหละ
นี่เป็นหนังสือเด็กจะเอาไปให้หลาน
อ๋อนี่ a gift peace and happiness
ๆใช่เล่มเดียวกันเนี่ยนี่
อ่านะครับ ดีมากก็ที่นี่เป็นวัดที่โอ้โหเรียกว่ามาแล้วแบบ อิ่มเอมใจนะ
ใช่ญาติพี่ยังไม่มา
ฮะ
เดี๋ยวพี่พาไปอีกวัดหนึ่งก่อน
เดี๋ยวแล้วผมจะได้เจอไหม
ได้เจอแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพาไปอีกวัดหนึ่งก่อนวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่เราได้ชำระล้างจิตใจอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเครียดๆจากกรุงเทพ
ได้ครับ อ๋อ ผมต้องล้างออกให้หมดแล้วค่อยไปเจอแบบคลีนคลีน
ล้างออกให้หมด ใช่แล้วก็เริ่มใหม่พร้อมนะคะ
โอเค ครับผม
เชิญค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระศรีมาริอัมมันนะเป็นวัดแขก
ครับผม
ซึ่งอยู่ติดๆกันกับวัดจีนที่เราไป
ใช่แล้ว
นะคะ แต่คนอาจจะงงว่าทำไมวัดแขกกับวัดจีนเนี่ยถึงมาอยู่ในละแวกเดียวกันได้
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาติอะไร
เชื้อชาติไหนศาสนาอะไร
ก็มาอยู่รวมกันหมดเลยจนกระทั่งที่อังกฤษมายึดครองเนี่ยนะคะ
ครับ
อังกฤษเขาก็เลยแบ่งให้ว่าคนจีนไปอยู่ทางตอนใต้ซะ
ครับ
แล้วคนแขกก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เลยทำให้ตอนนี้อยู่เป็นสัดส่วนแล้ว แต่สมัยก่อนเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นโรคระบาด
อือหือ
แต่ใครที่มาไหว้ที่นี่เนี่ยก็จะหายดี
หาย ครับผม
สมัยก่อนวัดนี้เนี่ยจะถูกสร้างด้วยไม้ทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าในภายหลังเนี่ยเขาถึงค่อยๆมาบูรณะใหม่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มาสร้างใหม่เป็นปูน
อือหือ ครับผม
ศาสนาฮินดูเนี่ยเขาจะไม่ทานเนื้อวัว
ใช่แล้ว
เนื่องจากว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นชาย
เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะ นี่แหละครับอีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมครับไม่ว่าเราจะไปวัดที่เป็นนับถือศาสนาใดนะครับก็ต้องแต่งกายให้สุภาพตามที่ศาสนานั้นๆนะครับอย่างวัดวัดจีนเมื่อเราไปก็เห็นไหมครับพี่ไดก็ต้องใส่แบบที่มีคลุมไหล่นะแล้วก็ไม่ใส่กระโปรงยาวนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับ อ่ะออกจากวัดแขกมาที่บอกตรงนี้คือย่านไชน่าทาวน์ครับพี่ใหญ่ครับ
ไชน่าทาวน์
ทำบุญสองวัดแล้ว ญาติที่ไหน
แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงเหรอ
ทำบุญเยอะๆเราจะได้เจอสิ่งดีๆตอนนี้เนี่ยพาทุกคนมาที่ไชน่าทาวน์
โอเค ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นย่านที่มีของขายเยอะมาก
ถูกต้อง
คือทุกอย่างอ่ะมีหมดที่นี่
มีหมดนะฮะคนจีนปกติอาชีพที่เราชอบที่สุดคือค้าขายอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
มาอยู่ที่สิงคโปร์ก็จะมีชาวจีนเยอะมากและไชน่าทาวน์มีทุกประเทศนะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ที่แน่ๆเตรียมตังค์ไว้เลยของขายเพียบ
ของเยอะมากเดี๋ยวผมซ้อมกันนี่ฮาวมานี่ฮาว
มาก
อะไรอ่ะอ๋อยิงอ่ะหนังติ๊กเหรอ
เรนโบว์รูม
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะมันเป็นมีดจริงๆว่ะ นี่ เป็นกริดงาช้าง ยุคนี้จอมยุทธไม่ต้องพกดาบยาวอีกต่อไปเป็นนางฟ่งใครปกป้องตัวเอง นี่ตอนตอนผมเมื่อกี้บอกว่าถ้าหยก你好你好
มาถึงสิงคโปร์เนี่ยหลายคนเวลามาก็จะบอกว่าซื้อของฝากให้หน่อย
ครับ
ของฝากที่เป็นแบบยอดฮิตที่คนฝากซื้อก็คือหมูแผ่นนั่นเอง
อืม ครับ หมูแผ่นนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านที่คนแบบฮิตมากก็คือบีเชงเฮียงนั่นเองนะคะ
ใช่นะครับ
ร้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีมันไม่ใช่หมูอย่างเดียวนะ มีทั้งหมูแผ่นเนื้อแผ่นไก่แผ่น
มีไก่ด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครแบบคือด้วยความที่สิงคโปร์มันเป็นประเทศที่มีหลายศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหมดเลยมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อ
อือ อืม ใช่แล้ว
ปลาปลาที่เป็นคิ้วเล็กๆอย่างเงี้ยก็มีปลาเป็นลูกเต๋าอย่างเงี้ย
จริงเหรอ โอ้ยน่ากินมาก
มาดูกัน
ดูครับ
ขอชิมด้วยอร่อยมาก
เออเขามีทำโชว์ด้วยว่ามาได้ยังไง งอน
อืมวิธีทำ
คุณเชียง
อุ้ย
คุณเชียงน่ารักมากเลยอ่ะ เขาค่ะชิมได้เหรอ
ชิมได้ไหมอ่ะ
You can taste เนี่ย
谢谢
เจเชีย นี่ thank you นี่ขนมไหว้พระจันทร์แบบที่เป็นรูปเมอร์ไลออนก็มีนะ พี่สาย พามาชิมจากญาติพี่เหรอครับ
อะไรนะ
ญาติญาติ
ใกล้แล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปเที่ยวก่อนรับรองเธอต้องชอบมานี่
นี่วันแล้วนะ
มา เดินช้าๆ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เทียนฮกเก่งนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นวัดที่สร้างขึ้นโดยสมาคมฮกเกี้ยน
ครับ
ฮกเกี้ยนห้วยกวนนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขานั่งเรือมา
ครับ
พอเขาขึ้นมาปุ๊บเขาก็เลยสร้างวัดตรงนี้ขึ้นมา
วัดนี้
เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมี safe journey หรือว่าเดินทางมาปลอดภัยจนได้มา
ต้อง
ถึงฝั่งตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าที่นี่ที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยนะคะเพราะว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นมรดกโลก
ครับผม จริงเหรอ
เพราะว่าทางยูเนสโกเนี่ยได้มอบรางวัลให้ในปี สองพั พันหนึ่ง
อือฮึ
ว่าเป็น
รางวัลอะไรครับ
รางวัล World Heritage สำหรับตึกที่มีความสวยงามอย่างมาก ถ้าลองมองดูเนี่ยจะรู้สึกว่าทำไมวัดนี้เนี่ยมันจะมีสถาปัตยกรรมแบบตอนใต้ของจีน
อืม
ซึ่งเป็นชาวฮกเกี้ยนที่เอาขึ้นมาเอามาแล้วก็มาสร้างนั่นเองค่ะต้องเข้าไปดูหน่อยนะ
ครับ นี่แหละครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นมรดกโลกนะเราได้มาเหยียบ
นะ แต่ว่าหลักนี่สามวันสองวันสามวันแล้วนะญาติพี่อะ
เดี๋ยวสิ เราจะไปเจอสิ่งที่ดี
อ๋อผมต้องชำระล้างจิตใจอันหยาบกร้านของผม
เราต้องชำระล้างจิตใจดีท็อกซ์จิตใจของคุณให้สะอาดสะอ้าน
โอเค
แต่งตัวให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ ไหว้ตรงนี้เสร็จไปไหว้ตรงนู้นไหว้ตรงนู้นเสร็จไปไหว้ตรงนู้น
อืม
แต่ตอนปักเนี่ยคือ
ที่ละสาม
สามสามดอกข้างหน้าสามดอกข้างหลัง ขวามือซ้ายมือแล้วก็จบ
อืม อ่าเรื่องธุรกิจขอให้รวยๆขอให้งานเยอะๆนะครับส่วนฝั่งนู้นจะขอเรื่องสุขภาพ
ข้างหลังนี่คือมารีนาเบย์แซนนะ
ครับ อือ
เคยสงสัยไหมว่าข้างในมันเป็นยังไงอะ
สงสัยและอยากเข้าไปแต่ไม่เคย
เวลาดูจากข้างนอกอะมันดูเป็นตึกที่มันมีความขลังอยู่นิดนึงนะมันเป็นสำรับไพ่
อืม อ่า
ข้างบนเป็นเรือ
เป็นเรือหรือว่าเอ่ออีกอย่างหนึงก็คือเหมือน windsurf เป็นการโต้คลื่นแต่เป็นคลื่นเศรษฐกิจ
เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยรวยมาก
อือ
ถ้าเราเข้าไปเราจะรวยเหมือนเขาไหม
เราซึมซับพลังชีของตึกนี้
พลังชีพพลังรวย ไป
ไป
เข้าไปข้างในกัน และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรม
ครับ
Marina Bay Sands ซึ่งเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของสิงคโปร์มีห้องทั้งหมด
yes
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้อง
ถามว่ามาที่นี่ผมจะได้พักใช่ไหมพี่ได
ไม่ใช่
อ้าว
พามาดูไงจะได้สัมผัสว่าความหรูหราของคนที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วที่นี่ก็จะมีแบบเดินแล้วก็ connect กับทุกที่นะ สามารถที่จะเดินไปช้อปปิ้งไปอะไรได้ ไปมะไปดูมะ
อ๋อ ไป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  เอาละโซนนี้มาทำไมครับพี่ได
ตรงนี้เป็นโซนช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีร้านดีไซเนอร์แบรนด์ต่างๆกว่า สามร้อยร้านด้วยกัน
ร้านค้าเนี่ย
สี่หมื่นหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เราชอบอันเนี้ย
เดี๋ยวผมคุยให้เล่นๆนะสี่หมื่นหนึ่งเชีย ล้านกับหกหมื่นเท่านั้นเองล้านกับหกหมื่นเท่านั้นเองพี่ได
สิบเดือน
สิบเดือนเลยเหรอพี่ไดอะ
นาฬิกาติดบ้าน นาฬิกาติดบ้านนะไม่ใช่แบบนี้ นาฬิกาติดบ้านใหญ่ๆ อีกหนึ่งร้านที่จะต้องมานะคะเป็นหนึ่งกับว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะคะ ที่นี่คือซองฟาบักกุเตค่ะ
พี่พาผมมากินแต่ถ้าเกิดร้านธรรมดาผมบอกเลยว่ากลับไปผมอายเพื่อนนะ
ร้านธรรมดาไดนาก็ไม่มา ดูซะก่อนว่าคิวยาวขนาดไหนนะคะ
แล้วจะได้กินไหมวันนี้
ก็น่าจะได้นะก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อคิว
เออ
เพื่อที่จะเข้าไปทานร้านนี้เหมือนกันแต่บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
กินเสร็จเติมพลัง ไปหาญาติ
เจอญาติโอเค
โอเค
โอเค
ไปต่อแถว
โอ้แต่สองวันหรือเปล่าพี่ได
ก็ของดีมันก็ต้องรอกันหน่อยเนาะ
เขาแจกเขาแจกฟรีมีชาให้ฟรีในบริการตัวเอง
เยอะแยะมากมาย จริงๆเราที่กินเนี่ยคือแค่นี้บักกุเต
นี่ ครับ
แต่ตรงกลางเนี่ยเขามีทั้งตีนไก่
ครับอันนี้ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ปลาท่องโก
ขาหมู
ถั่วผักอันนี้ก็ชอบมีผักอันนี้ด้วยไม่ไหวแล้วกินเลยไหมอ่ะ
กินมากอันนี้อาหารคนจีนๆเมื่อก่อนจะทานอย่างนี้แบบผมกินกับพ่อบ่อยมาก อันนี้กับข้าวต้มก็อยู่ได้แล้วอะ
ปลาท่องโก น่าจะใส่ในนี้แน่เลยอ่ะ
ผมมาจิ้มขาหมู รสชาติครับเป็นไงครับ
อืมอืมเฮ้ยอร่อย
อร่อย
เดี๋ยว ขออนุญาตเต็มที่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะพาไปหาญาติโอเค
พลังผมเต็มเปี่ยม
ตอนนี้ ไม่ต้องสนใจทั้งสิ้นกินลุย ลุย
นี่แหละมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับที่นี่แหละคุณผู้ชม ที่ในฝันของผม
Gardens by the Bay
แยบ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 อยู่ด้านหลังของนี่แหละครับโอ้ย
ใช่แล้วเราก็มาแบบพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีสิงคโปร์ Garden Festival อยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ
ส่วนที่นี่จัดตลอดปีแต่ว่าเรามาในช่วงเทศกาลก็จะมีเพิ่มอีก
ใช่ก็จะมีดอกไม้ที่สวยงามเยอะแยะมากมายและที่สำคัญที่สุดที่นี่แหละ นัดญาติไว้
ชม ฝันให้ไกลไปถึงผมถึงแล้วถึงสิงคโปร์แต่ จะมาถึงจริงไม่ได้ถ้าเรายังทำภารกิจเราไม่ครบ
ภารกิจของคุณคืออะไร
ผมขาดแค่อย่างเดียวนี้นี่เลย ดอกไม้ประจำชาติกล้วยไม้แวนด้านะครับด้านหลังก็มีแล้วนี่เป็นเป็นเป็นแบบ symbolic ที่เขาทำไว้แต่เราจะหาดอกจริง
แล้วอยู่ตรงไหนอะ
ในงานนี้
อะไปหากัน
เจอดอกปั๊บเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้สวยฝากญาติพี่ ดอกม่วงชาวสีเรา ที่ไหนว่าตรงนู้นแน่เลย ไปกันเถอะพวกเรา นี่คือออคิดเหรอ
Orchid Orchid
ในที่สุด ภารกิจ เรื่องการงานผมสำเร็จแล้วผมได้ความรู้ทั้งหมดของ แซม AEC นะครับคำทักทายนู่นนี่นั่นและสุดท้ายที่เราตามหาคือดอกกล้วยไม้แวนด้าดอกไม้ประจำชาติของสิงคโปร์นะครับที่เรียกว่าสวยงามและที่นี่
ใช่
มีเยอะมาก
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ใน Flower Dome นะคะ ต้องบอกว่ากลิ่นจะมีกลิ่นหอมของดอกไม้
ไม้นะ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ดูแล้วเหมือนกับว่าเราร้อนแต่จริงๆเราไม่ร้อนเลยนะคะ
เย็นมากโอ้มหาวที่ดีมาก
คือตอนนี้ความรู้สึกเหมือนเหมือนแบบเย็นๆแต่มีแดดใช่
คือเหมือนอยู่เมืองหนาวไหม เออ
ก็เลยจะทำให้ดอกไม้เนี่ยดูยังดูสวยงามอยู่
ครับผมดอกไม้สวยงามแล้ว ผู้หญิงที่สวยงามควรคู่กับการเปรียบกับดอกไม้ สวยงามหนึ่งดอกแวนด้า ดอกกล้วยไม้แวนด้ามีมาหรือยัง
มีมีเดี๋ยวเจอแป๊บหนึ่งตามมาก่อน
เอาละครับภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วสำหรับการหาของในสแตมป์นะครับได้ครบแล้วสแตมป์
เป็นยังไงครบไหมคะ
AEC ของเรานะครับ ได้ครบทุกอย่างแต่
อ่า
ภารกิจหัวใจยังไม่ครบครับ
ภารกิจหัวใจของคุณเราจัดให้เลย วันนี้เรานัดสาวของเราเอาไว้ที่ใต้ต้น Super Tree Super Tree Super Tree แบบนี้นะคะ
ดีมากมาก
พร้อมไหม
พร้อมทำสมาธิ
มาเลยค่ะ Hi Bong how are you?
Hey,
Oh
Di, good to see you.
you so beautiful I love you so much
โอ้ ย เดี๋ยวฉันขอทักทายเขาก่อนแป๊บหนึ่ง Are you here alone? Where's your boyfriend?
Oh yeah, oh, I just got married and he just dropped me off here to see you.
You just got married. เขาเพิ่งแต่งงานเองอะเขาเพิ่งแต่งงานอะ
ทำไม ไม่พี่ไม่บอกผมแต่แรก
อ้าวก็เธอไม่ถามฉันเองอะ
โอ้
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจ เอางี้เขาแต่งงานแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปของหาของกินอร่อยอร่อยเอาไหม
จริงเหรอ
Chilli crab อร่อยมาก
ชิคครับ
Chilli crab คือแบบเนื้อปูนะ แล้วก็มีแบบพริกไม่รู้จะพูดยังไงต้องไปชิมเอง ไปแล้ว
Let's go.
เร็วๆ chilli crab
สรุปภารกิจของเรานะครับเรียกว่าฟินทั้งคู่ แต่ผมฟินน้อยกว่าหน่อย ผมได้เรื่องของสแตมที่ได้เจอกับญาติหรือว่า win-win นะฮะเอาวันนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี่เลย Travel Wish นะครับ พาเรามาเที่ยวที่ดีๆ พามาเที่ยวที่สวยๆนะครับนั่งรถสบายสบายๆนะฮะ และสแตม AEC ครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับทำให้ผมได้ความรู้มาตามที่ที่คุณจะมาที่สิงคโปร์นะครับ ติดตามรายการเราครับ กลับชาติมาเที่ยวทุกวันอาทิตย์ สิบ โมงตรงนะครับ ช่อง True for You วันนี้เนี่ยต้องขอเจี๊ยะปึ่งนะเจี๊ยะปึ่งก่อนลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ